เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ นายกรัฐมนตรีมอบจุรินทร์พิจารณามติพรรคกรณีสสประชาธิปัตย์บางกลุ่มเสนอพรรคถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีพรรคประชาธิปัตย์มีสสบางกลุ่มเสนอให้พรรคถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลและรับไม่ได้ที่มีการทุจริตกักตุนหน้ากากอนามัยรวมทั้งได้ยื่นหนังสือให้พรรคเพื่อสนับสนุนให้มีการปรับครม.โดยปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกจากตำแหน่งว่าเมื่อเช้าตนอาจพูดเร็วไปนิดเมื่อสื่อถามเร็วก็ตอบเร็วไปแต่คำตอบตนทั้งหมดคือเป็นเรื่องของมติพรรคเป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคและเป็นเรื่องของพรรคไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้เป็นมติของพรรคและในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ให้เสรีและเป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคไปบริหารจัดการให้เรียบร้อยซึ่งตนได้ให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รับไปดำเนินการพิจารณาตามมติของพรรคเพราะเป็นเรื่องกลไกทางการเมืองนายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยวกับตรงนี้ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าผมตอบคำถามเร็วขอโทษด้วย ต่อกันที่พลเอกประวิตรปัดพลังประชารัฐร้าวปมแชทสิระหลุดโยงกรณีใกล้ชิดร้อยเอกธรรมนัสเอี่ยวกักตุนหน้ากากอนามัยไปติดตามประเด็นนี้ค่ะกับคุณน้ำอ้อยขอเขียนกลางรายงานค่ะ
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐระบุถึงกรณีหลายกลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียโยงประเด็นคนใกล้ชิดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเกี่ยวกับการกักตุนหน้ากากอนามัยว่ายังไม่ได้พูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสในประเด็นดังกล่าวรวมไปถึงการจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือไม่แต่ยืนยันว่าจะไปจัดการเรื่องลายหลุดที่มีการเผยแพร่ออกมาพลเอกประวิตรยังได้ยืนยันว่าภายในพรรคพลังประชารัฐไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งกันจากกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้แต่ทางนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละบุคคลซึ่งไม่ได้ห้ามแสดงความคิดเห็นและไม่ใช่มติพรรคส่วนกรณีที่สสพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนเรียกร้องให้พรรคถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลโดยระบุไม่ต้องการพายเรือให้โจรนั่งพลเอกประวิตรย้ำว่าไม่ทราบเพราะเป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์แต่เชื่อมั่นว่ายังคงทำงานร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ได้แม้ว่าจะมีข่าวสสพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนแสดงความไม่พอใจ พลเอกประวิตรยังได้ระบุถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ว่ายังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในประเด็นดังกล่าวน้ำอ้อยขอขิดกาวผู้สื่อข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ปิดท้ายกันที่ชวนชี้หากมีการทุจริตกักตุนหน้ากากอนามัยจริงต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีบุคคลใกล้ชิดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กักตุนหน้ากากอนามัยว่าหากมีการร้องเข้ามาคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องมีการตรวจสอบซึ่งขณะนี้มีเรื่องค้างอยู่หลายเรื่องที่คณะกรรมการชุดนี้ต้องตรวจสอบเนื่องจากคณะกรรมการเพิ่งจัดตั้งขึ้นพร้อมย้ำว่าขอให้ดูข้อเท็จจริงอย่าดูเฉพาะข่าวเพราะหากไม่ได้ไตร่ตรองข้อเท็จจริงอาจเกิดความสับสนจึงอย่าหูเบามากเกินไปต้องใช้เหตุผลไตร่ตรองข้อเท็จจริงแต่หากมีการกักตุนหน้ากากอนามัยซึ่งเป็นสินค้าควบคุมจริงก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ไม่ใช่แค่การตรวจสอบทางจริยธรรมโดยเชื่อว่าฝ่ายที่มีหน้าที่เช่นกระทรวงพาณิชย์ก็คงไม่ปล่อยขณะเดียวกันนายชวนกล่าวด้วยนะคะว่าเป็นเรื่องดีที่มีการสอบข้อเท็จจริงประชาชนจะได้รู้ไม่เช่นนั้นเรื่องจะหายไปหากคนทำผิดไม่ได้รับผิดอะไรเลยก็จะเป็นเรื่องผิดปกติแต่ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่ออะไรโดยไม่ไตร่ตรองเพราะต้องดูตามข้อเท็จจริงถ้าหากเป็นความผิดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องที่ประชาชนห่วงใยสุขอนามัยหากมีการกักตุนหน้ากากอนามัยถือเป็นเรื่องเลวร้ายในสถานการณ์เช่นนี้และต้องดำเนินการโดยเด็ดขาดตามกฎหมายหากเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับสสทางสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องมีบทบาทเข้าไปดูเรื่องนี้ด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว 17:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.